คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่าสองขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปัดทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Battleground Royale นะเพื่อนนะ ค่าย พี จี นะเพื่อน มา เรามาหัวกันนะเพื่อน เดี๋ยวเราลองดูนะเพื่อนว่า จะได้หรือจะยังไงนะเพื่อนนะ มาดูกันนะเพื่อน บูไปครับ บูไปครับ เพิ่งจะเจอนะเพื่อนเพิ่งจะเจอเกมนี้นะหาอยู่ตั้งนานนะนึกว่าไม่มีนะ หาอยู่ตั้งนานนะเพื่อนนะ เป็นละสามสิบนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะค่อยๆปั่นไปนะ เอ้าและจังหวะนี้ เข้าไหม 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 อือหือ ไม่เข้านะเพื่อนนะ scatter ไม่ลงนะเพื่อนขาดไป โอ้โหจะได้นะเพื่อน เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเราตั้งกันใหม่นะเพื่อนเดี๋ยวเราตั้งกันใหม่นะ คุณหน่อยคุณหน่อยหนู เออ เข้ามาเลย ลงมาเลย ลงมาเลย ลงมาเลยครับ ขอ scatter หนึ่งช่องนะเพื่อน ไม่ลงมาให้เรานะ วายลงมาแทนนะเพื่อนนะ ไม่ลงมานะ ขอดู ซื้อก่อนนะเพื่อนนะ ว่ามันเท่าไหร่ สามพันเอาได้นะเพื่อน สามพันเอาได้นะ เดี๋ยวปั่นให้เหลือแปดพันก่อนนะ มา มา มาครับเพื่อน ลองดูนะ ลองดูนะเพื่อน สาดไปครับ สาดไปครับ scatter ลงมาสอง เอานะเพื่อน ลงมาสองช่องเองนะ วิ่งแล้วจังหวะนี้ เกือบหมดแผงจอนะเพื่อน คูณสามเพื่อน คูณสี่ครับ สามร้อยสามสิบบาทเพื่อน ไปต่อได้อยู่นะเพื่อนนะ ไปต่อได้อยู่นะ ผมว่าไหลดีอยู่นะช่วงนี้เราซื้อเลยฝ่าไม่รอแล้วนะเพื่อนนะ ผมว่าไหลแล้วนะ มาครับ มาครับ ขอให้ไหลนะ ขอให้ไหลนะ ในไหนเยอะมึงขอให้ไหลนะ เหมือนเดิมนะเพื่อนนะ มา มาครับ วายลงสองตัวแล้วหมดแผงเลยครับจังหวะนี้ วาย อื้อหือ ยาวไปลูก ยาวไปลูก คูณสี่แล้วครับ คูณสี่แล้วครับเพื่อน คูณห้าไปแล้วนะเพื่อนนะ อือหือ ยาวเลยอย่างนี้ อย่างนี้ยาวเลยนะเพื่อน แปดร้อยหกสิบสี่บาทนะเพื่อนนะ ตอนนี้คูณแปดอยู่นะ อ้าววายลงด้วยนะ มาครับ สี่ร้อยนะเหลืออีกห้าห้าไม้นะเพื่อน ไม้ที่ห้ายังไงนะ ว่าวไปไม้หนึ่งนะเพื่อนนะว่าวไปไม้หนึ่งนะ โอ้ไม้นี้ได้อยู่นะเพื่อนนะ ไม้นี้ได้อยู่นะ ขอจังจังสักไม้ดิขอจังจังสักไม้ดิ คูณสิบสองนะเพื่อน ดูดิจะคุ้มไหม ดูดิจะคุ้มไหมมาแล้วครับเพื่อนสองพันแปดคุ้มดิ คุ้มดิอย่างเงี้ย มาแล้วไอ้หนู สองพันเก้านะเพื่อนเราซื้อไปสามพันนะแล้วก่อนหน้านี้เราจะเข้ามาอีก ตั้งห้าหกร้อยนะเพื่อนนะ มาครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนนะว่าจะจบที่เท่าไหร่นะเพื่อนนะ อืม เอาและยังไหลอยู่ครับเพื่อนและยังไหลอยู่ครับจังหวะนี้เอาแล้วก็ยังไงยังไหลอยู่ครับมาอีกพันนึงครับเพื่อน ยังไม่จบนะยังไม่จบนะเพื่อนยังไหลอยู่นะเพื่อนยังไปกันยาวๆครับ อืมอืม อ่าเพื่อน เข้ามีอีกสองพันหนึ่งนะเพื่อนนะผมบอกแล้วนะจังหวะนี้ไหลอยู่นะขอ ลองซื้อดูแล้วก็เข้ามานะเพื่อน เข้ามาเจ็ดพันหนึ่งนะเพื่อนนะเข้ามาเจ็ดพันหนึ่งนะ พอนะวันนี้ผมว่าพอเท่านี้ดีกว่านะเพื่อนนะ คุ้มแล้วนะผมว่าคุ้มแล้วนะ ผมว่าคุ้มแล้วนะเพื่อนๆปั่นจากนี้อาจจะโดนดูดนะเพื่อนถ้าเล่นต่อไปจากนี้อาจจะโดนดูดนะเพื่อน ผมว่าเอาเท่านี้ดีกว่านะครับฝากด้วยนะเพื่อน จี จี เจ็ดแปดเก้า นะ ถ้าไม่มีที่เล่นเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะเพื่อนเข้ามาสมัครด้วยกันได้นะเพื่อนเข้ามาสมัครเล่นด้วยกันได้นะ จี จี เจ็ดแปดเก้า มีแจกอั่งเปานะเพื่อนโบนัสนะ เข้าไปขอรับที่แอดมินได้นะสมัครเสร็จแล้วขอรับที่แอดมินเติมยอดครั้งแรกได้เลยนะเพื่อนนะ ฝากด้วยนะเพื่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ